เอา
ไป ขับก่อนเลย ทำเลยเสียงหาย เสียงหายแต่เมื่อคืนนี่
อยู่ประตูไซละ
ที่ประตูไซ อยู่ที่เวียงจันทน์ แต่เสียงหาย
มารอบนี้เป็นป้ายผูกแขน
งาม
รอบที่แล้วเป็นใบทะเบียนสมรส
ถูกต้องตาม ระเบียบบ้าน ต่อไปเลยมีอย่างมา
ต่อไปไม่รู้
ไม่รู้
สบายดี สวัสดีครับ
สบายดี สวัสดีจ้า เอ้า
เอ้า สวัสดีจ้าน้องไอริน สบายดี เฮ้ยกินนมอีแม่เยอะ
กินนมก็ลุกขึ้นมาจนที่รับแล้ว
เปิดคลิปบัดนี้อยู่หน้าประตูไส้แล้ว ดีใจป่ะคุณแม่
ดีใจ
ครั้งที่เท่าไหร่นี่บ้ามานี่
ครั้งที่สาม
ที่สามแล้วเนาะ
แต่ต้องเห็นดูแล้วเพราะว่าน้องเหี่ยวมาเฮ็ดพาสปอร์ต
จ้ะ ที่มาทำกันกับชายที่สามครับผม
เลยสามมานำกัน ที่มาเองคันนับที่มาเองก็
อ่า
หก อันนั้นแต่ว่ามาเองมากับมากับแฟนสามมากับสามีสามครั้ง
อืม จ้ะ
สามีสองครั้ง มากับแฟนแค่หนึ่ง
อืม ไฟการไฟเขียวละเดินหน้า
เขาบีบแกจะเห่า
บอกมันบอกมอไซค์พุ่นนะ
เตือ มอไซค์เบิ่งอันโทรศัพท์ติ
เออ
ว้า
ไอใส่เกียร์แล้วเขาจอดใส่ได้
ว เอาขี่ไปเลย
ครับ ขี่รถหาหมองจอดก่อน
นี่ นี่เขาก็จอดตามข้างในนะแต่ว่า
ครับหาหมองจอดรถจะเข้ากัน ถึงแล้วนครหลวงเวียงจันทน์ประตูไซ
อยู่ตัวหน้าอันสำนักงานนายกเลยเนาะ
จ้ะ หาที่จอดรถก่อน
มาหาวังจอดรถกันเนาะ ห้ามเหยียบยามาสัก
อืมเขาว่าให้เหยียบอยู่แล้วดูแลยากงานนี่ เอาน้องมีไอรินลน มีไหมมีที่จอดไหมนะ
รถอันนี้รถฟังไทย อาจารย์มาสักอาจารย์ซอ
จอดรถก่อน
เดี๋ยวอันนี้นี่
จอดรถแล้วนะจ้า เสียค่าจอดรถกะห้าพันกีบครับผม
ที่เงินไทยกันที่เจ็ดบาท
จ้า เก็บเพื่อที่จะบำรุงทำความสะอาดเนาะ
จ้า
อำนวยความสะดวกให้นักท่องเที่ยวครับผม
จ้า
ด้านล่างก็มีหมองบริการถ่ายรูปแล้วด้วยครับผมนะ
หลาย
หลายครับ
มีมีบางเจ้าก็ อันคนละเจ้าได้นี่หลายๆนี่
อืมหนึ่งหน่อยลิ้นซองเบิ่ง
ลงไปเขาจะให้เขาคิดแก๊กคิดแก๊กแต่บางเลยแล้วเขาก็จะเอาหูไปเขาเขาเอาแล้วก็แล้ว
<laughs> ก็บ่ได้เอาดอก
แต่ว่า เขาให้แล้วมันงามเขาเอาให้เขา
จ้ะ เดี๋ยวรอคุณแม่ อัปเดตหน้าตาจะครับ นั่นน่ะคุณโลกก็มายืนอยู่นี่
อัปเดตนามาสักบัวบัวว่า บัวว่าให้เมียว่าอัปเดตหน้าตา
อัปเดตตอนเราขี่รถมาเวอร์ชันเก่ากับจีบหนามันเนาะ <laughs> อัปเดตใหม่ตัว <laughs> ก็จะมาฮอดนี่
สไลด์นาสิ
อืม
กำลังว่าจะลงรถ น้องหงเอาไอรินไว้กับป้าป้าเพิ่นแล้วน้องหงก็ทอดแพมเพิร์สทอดแพมเพิร์สน้องหงจะใส่แพมเพิร์สก่อนเพราะว่าเพิ่นเลยบอกให้น้องหงเอาแพมเพิร์สท่านไปทิ่มที่ถุงขยะ ลูกสาวก็เลย
เปียกเลยครับ ไอ้ดาพี่เก่งเปลี่ยนนะ
ดีแต่ไปเอากางเกงอยู่หลังรถ
อืม
นั่นแล้วน้องหงกีใส่ให้ก่อนเพราะว่าเพิ่นบอกว่าเอาขยะไปทิ่มหลังรถก่อน
บ่ทันคือเก่า มันบ่ไปเทียมมาแต่ของยางเก่าปุ๊บหัวบื้อเลย แล้วก็ตัวเปลี่ยนรถ เปลี่ยนเก่งจะเข้าครับผม
อาจจะเปลี่ยนยังไงวะไอ้เปลี่ยนกางเกงในรถมาฮอดแล้ว
แต่แต่บ่มีแดด
จ้ะ ไปไปไปย่างไปทางนี้ ข้ามไปนี่ อ่ากางเกงของรวมค่ะ มาบ้านจากมือกางกางเกงรวมเลย
เข้าหน่อยพี่
ถ่ายรูปน้อยไหม
ยัง
ถ่ายครอบครัวรับเลย
นี่แหละครับประตูไซเนาะ อยากจะมาเที่ยวมาเล่นรอบที่สามเนาะ
รอบที่สาม
รอบที่สามที่มาน้ำกัน รอบแรกมาอย่างก่อน
รอบแรกมา
มาสัมภาษณ์จดทะเบียน
จดทะเบียนสมรสเมื่อจดเลย
อืม
จดทะเบียนแล้วเราก็พากันมา ประตูไซ แล้วก็รอบที่สองคือมาแต่งดองหรือแต่งงานนะเนาะจะ
มาผูกแขน
มาผูกแขนแต่งงานนั่นแหละ
งานแต่งดอก
จ้ะก่อนสิกลับเมื่อนั้นก่อนเขากำลังสิกลับไทยเนาะทำมาแวะนี่ก่อนแล้วเท่านี้ก็คือการที่นี่เขากำลังกลับไทยก็เลยพาคนน้อยมาแวะประตูไซก่อน
จ้ะ หาคนหน่อยห่าว ว่ามีแดดอากาศบ่ร้อน
จ้า
โล่งเนาะ
สวยงามเนาะ
บ่มีต้นไม้ก็สะอาดเนาะ
วันนี้กับบ่ฮ้อนปานใด
อากาศไม่
มาหายด้วยตอนนี้ก็อันต่อไปอยู่
ถ่ายครอบครัวไหมถ่ายรับเลยดิ
ไม่ได้ค่ะ ไปไปไปทางไหนกันเนาะไอ้
จ้ะถ้ามายามคืนก็สิงามอีกเนาะเขาเจ้าเปิดน้ำเนาะ
ไปยามคืนมันจะเป็นแมนมันจะยามคืนมันสิงามวันนี้ ตอนนี้ก็เที่ยงสามสิบหก มาอากาศก็คือว่าบ่ได้ฮ้อนมาใดแต่ว่า
อากาศเป็นใจแหละ
จะแต่ว่ามีแดดจังหน่อย
อืม
ใส่แว่นกันแดด
เอ้ยพุ่นน่ะ
ลูกสาวก็ มาก บ่ได้เอาร่มมาให้ลูกเลย
มันบ่มีแดดก็เลยบ่ลงมา
ก็บ่มีแดด จ้ะ
สำนักงานนายกรัฐมนตรีเนาะ
จ้ะแล้วน้องแปลงกล้องกัน
ใกล้ๆ
เอาซ้ำนี้ก็ได้เนาะ
จ้ะ
นี่
ประตูไส้ก็อยู่ใกล้ๆกับสำนักนายก
จ้ะ
สำนักงานนายกรัฐมนตรีเนาะ
คันเราจะให้โฮมเราตั้งขานี่ไว้ก็ได้ตั้งขากล้อง
จ้ะ
แล้วเราไปแคปเอา
ได้เลย
ไปเราไปเบื้องด้านในน้ำกันเนาะจ้ะ นี่ ไอรินจ๋า ไอรินจ๋า ไอรินจ๋าโอ้ยยิ้มสวยด้วยอู้ ยิ้มสวย ไป เราไปดูข้างในกันเลยลูก
เอ้ย น้อยลิ้นให้คุณแม่อุ้มครับ อยากอุ้มคาบห่างเอา
ต้องของแอลน้อยครับกับเป็นยังเนาะ
<laughs> ที่ด้านในมีของขายข้างในเนาะเดี๋ยวนี้ว่ามีแล้วเขาว่าให้ขายแล้วเนาะ
จ้ะแต่ก็มีของขายมีแต่ไอติมนั่นแหละน้องเห็นไอติม
โอ้ยใหญ่เตรียมเพิ่น
เห็นไอติมบ้างไหนน้องก็เอาเบิด
จ้ะ อันนี้จ้ะ คนหน่อยบ่อยากขนาดบ่ได้นอนเว้นเลยเนี่ย
จ้าจุงจุงจ้าจุงจุง
นอนเฉย
นี่ตอนนั่งรถเก่า วันยึดอำนาจ
วัน ยึดอำนาจยี่สิบสามสิงหา
ปีหนึ่งเก้าเจ็ด
อืมปีหนึ่งเก้าเจ็ดห้า
ห้าค่ะ
ถึงปีนี้ มี แสดงนิทรรศการป้าย นะครับนี่ ขบวนการลุกขึ้นยึดอำนาจ ของ รากฐานประชาชน ตาแสง เผยพัด เผยวัด
อ๋อมันไม่ได้ขึ้นหรอที
ฮะจะขึ้นบ่ นะครับด่านในโดมประตูไส้ สวยงามเลย ง่ายหนาและก็วินย่างเขามากัน <laughs>
งามแหงได้ละอันหูทางเทิง
จะขึ้นบ่อย่าขึ้นไปข้างๆบ่
ย่านงานความสูง
อืม
ขึ้นไปแล้วเนี่ยมาย่านเป็นวิน
<laughs>
จ้าจริงๆจ้า
อ๋อคนหน่อยอยากงานละ
แวะจักน้อยนะคะ
แต่เดี๋ยวยางเล่นจะข้าวครับผม
ก็ทางในด้านนี้เลย
อันเดียวกันบ่
ถ้าเราจะทะเบียนต้องไปของห้างทางนั้นบาทเอง
แม่นถ้าได้ทั้งหน้า
อ่า
อันนี้น่าจะเป็นด้านหน้าเนาะ
จ้ะ
ทางใดทางหน้าทางหลังเนี่ย
จังหวะ ทางมองวันนี้ใส่แต่ว่าทางไหนก็ต้องไม่ทางใดก็ได้จ้ะ
อืม
แต่ว่าที่จริงผมว่าต้องเป็นอันนี้แหละทางนา
อันนี้ทางหน้าเนาะ แต่ทางบ่อน้ำเป็นทางหลัง
แม่น จ้ะ
อันนี้จ้า
จ้ะลูก
เอ้าไข่คนหน่อยยางเก่งคือสิแลนอ้อมเลยเนาะ
มารอบหน้า
รอบหน้าเดี๋ยวพายหลามาแลนหรืออยู่ประตูไซ
จ้ะ ให้ป๊าป๊าตั้งกล้องอีกลูก
นะอย่าบอกให้เพิ่นถ่ายรูปกันละ
ลาลาลา
แต่แนบจากทางเขามาท่านนี้ครับ จะไม่เห็นประตูไส้เนาะไม่เห็นมุมนี้ครับ จะสวยงามมากครับเลยนะเราต่อมาเข้ามาเข้ามาท่านนี้ครับ มาท่านมาท่านด้านข้าง
ลงลงลง ลงลงลง
เอ้ย แม่ก็ลูกหยอกกัน
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
นี่เย็นเนาะลมเย็น เอามามามาเรียกมานี่มา มามา
บาย
ไปไปหาแม่พรไป
บายไปหาหายายลูก
เดี๋ยวยายเดี๋ยวยายถาไป
หาไม่ตู้ป่ะ
หาแม่ตู้ครับผม
บาย
พาน้องหงไปหาแม่ตู้จะข้าวก่อนไปเอาของฝากของต้อนครับ
น้องหงก็มีของมาฝากค่ะ
ไป ไปแล้วเด้อประตูไซเด้อพาน้องอลินมายามแล้วก็จะพาไปต่อ
ก็บ้าก็ที่ได้มาน้องหงว่าไว้
<laughs>
<laughs> น้องหงว่า มารอบแรกมามายังก็มาจดทะเบียนสมรส
จ้ะ
รอบสองมาผูกแขน
ผูกแขนแต่งงานแหละ
รอบสามก็มีตัวเล็กก็มีจริงๆ
เออ ไปกัน
นี่อันนี้
ฉลองห้าสิบปีแห่งการพัฒนานครหลวงเวียงจันทน์ ระยะใหม่
เยาวชน เยาวชนลูก
เออ
ไม่ใส่โซลาร์เซลล์
จ้ะ ไปไปกันขึ้นรถ ป่าเขือมืดมาแล้ว
โอ้ขับบใส่กองน้ำตาไหลเลยนี่
อืมใส่แวน
โอ้ เอาพิษ
ผมมาใส่แวนน้ำตาไหล
มันใส่แว่น มันแสบลมแหง
ลมแห้งทั้งมันแสบตาแดดนะ ไปฝ่ามือมาแล้วครับไปขึ้นรถจากข้าวก่อน เดินเลยค่ะ
ปิดไอ้บางน้ำเบียร์อยู่
อืม
<laughs> บอกว่าบางน้ำเบียร์ จะได้โฮมมองในอีก
เดี๋ยวค่อยถ่าย
เอาเป็นอาย โอ้ โอ้ได้เลยมามา
มามา
มามา ถ่ายรูปมามา มามา อ่า เสียงไหม บ๊ายบาย
ไปครับเราจะได้เดินทางต่อเนาะเดินทางไปหา ยายน้องไอริน หรือว่าแม่พรครับอยู่แถวไอเต็กมาเด้อแถวไอเต็กกันบ่ ไปเดินทางไปแถวไอเต็กครับไปเอาของฝากของตอนกัน เพราะว่ามากอะตอนนี้เห็นกันจักเทื่อครับกับแม่กันเลย กับแม่ยาย
จะทางโทรศัพท์
เดินทางโทรศัพท์เนาะ อ่า จะได้เดินทางกันต่อน้องไอรินกับบ่ยากเลย ห่าวดองดอง
แม่ก็ต้องได้ใส่แว่นกันแดดแสบตา
อืม
ดีแต่ทุกมื้อนี่มันมีแว่นเนาะ
จ้ะ ไปเดินทางจะข้าวครับขับรถในเมืองก็จะบ่ค่อยได้ถ่ายนะครับผม
แสบตา จ้ะ
ถ้าน้องคงว่างน้องคงก็จะได้ถ่ายให้อยู่
อันนี้น้องจับลูก
เพราะว่าเอ่อ รถมันหลายผมก็ต้องได้ระวังคือกัน ต้องจับ จี พี เอส ไปหาแม่ เดี๋ยวละ แม่ส่ง จี พี เอส มาให้อยู่เมื่อกี้
ตอนนี้ก็ไปหาแม่แล้วก็กลับเลยเนาะ
จ้ะ ขับรถจะข้าวครับผมตอนนี้เที่ยงหาสิบเอ็ดครับผมใกล้จะบ่ายโมงละ
จะได้เดินทาง โอ้ยรถหลายแห้ง รถหลายแห้งอยู่นครหลวงนะลูก นี่ อีกมองนึงเนาะจุดสำคัญที่ว่าอยู่ตัวเมืองเวียงจันทน์ก็จะเป็นประตูไซกับธาตุหลวงเวียงจันทน์เนาะแต่ว่าอันธาตุหลวงเวียงจันทน์นี่กะเฮาก็สิบ่ได้ไปพา
จ้ะ
เอฟ ซี ไปเบิ่งเนาะเพราะว่าเฮาเบิ่งจากเวลาเฮาแล้วมันสิบ่ทันเนาะ
ตรงเข้าไปประมาณ
ตรงเข้าไป
ห้าร้อยเมตรก็น่าจะถึงธาตุหลวง
จ้ะ เอาถึงถึงจ้า รถลูกรถเยอะไอรินเบิ่งรถโอ้ โอ้
เข้ามาในเมืองรถเก่งจนขาสั่นเลย
<laughs>
รถหลายเนาะ
นี่ตัวเมืองเวียงจันทน์มองนี่ที่ว่ามองจำได้ที่ว่าอันบริษัทของอันหวยขายหวยออกหวย
จ้ะ
นี่จ้าจุด จุดจ่ายรางวัลหวยอินซี เนาะธาตุหลวงเวียงจันทน์เห็นแล้ว เอฟ ซี ในธาตุหลวงเวียงจันทน์แต่ว่าเราสิบ่ได้ลงไปให้บรรยากาศให้ เอฟ ซี เบิ่งเนาะ
จ้ะ หาไฟแดงโดนเติบ
อ่านั่นก็เขียวอีกนั่นก็แดงอีก อืม แม่นอกหาก็เคยเห็นกันเพราะว่าบ่ได้มาเส้นนี้เถื่อ
นี่ครับประตูเอ้ย
แม่ธาตุหลวงเวียงจันทน์
ธาตุหลวงเวียงจันทน์เนาะเบิ่งไกลๆ
เห็นแต่ในอันโทรศัพท์
อีกสามร้อยเมตร เมื่อถึงวงเวียน ใช้ทางออกที่สอง
อืม โอ้ต้นไม้บังละ ไปเดี๋ยวขับรถกันครับผมต้นไม้ก็บังทางแล้วล่ะ
อืมบ่ได้ไปทางนั้นเบิ่งอยู่ดี
เออ ออกมาคนละเส้นแล้วครับ
ไปคนละเส้นเลย เห็นผ่านผ่าน
มันออกห่างๆ
เห็นทางผ่านผ่านไปอ่ะ
จ้ะ นี่มาหอดบ่แม่เหตุงานบ่แม่เหตุงานอยังนี่เนาะ
อืม
จอนี้เลยมั้งโอ้เหตุงาน เป็นแม่บ้านบ่
เรียกเด็กน้อยโอ้
โอ้ของฝาก
เอาไอเอาบอกให้แม่เอาสลีเลยสลีกับน้องไม้บอกอันอีลานนอนหลับ
นะครับแม่นอนหลับ
โอ้เอาเบียร์ให้
ซื้อเบียร์ลาวอ่ะ ต้อนนั่นพอดองเด้อ
ครับ
อันนี้ข้าวจีปาเต้
อาจีปาเต้
แม่เอาอันสลีไอ้อันไอ้หินปลูกเองไหม
แม่นว่าเอาเอาไว้ข้างหลังนี้เลยว่ะลูก
ครับเดี๋ยวเอาไว้ข้างหลัง
อันนี้เป็นอาหาร
อาหารเอาอันข้าวจีเอาไว้ข้างหน้า
เป็นปาเต้
อ๋อข้าวจีพอดีเลยต้องหิวเข่า <laughs> ต้องหิวเข่า
เอาไว้ใส่
เอาสลีเอาให้แม่
เดี๋ยว เดี๋ยวไว้นี่ก็ได้ครับ
บ่เป็นอย่างที่นอนสองแพ็คนึงเนาะ
ไม่รู้ว่าเขาให้เอาขามจากแพ็ค
ได้ได้
สองสองแพ็คสองแพ็คนี้ได้เยอะแต่ว่า
เพราะว่าหมูแม่นี่อันนี้มันเป็นซีนแห้งเป็นเจลเด้อลูก
ครับ
โอ้ยบ่ได้คั่นซ้ำเนาะ
นะเดี๋ยวไปเลาะเลยเดี๋ยวผมเอาข้าวโพดลง อ่ะเดี๋ยวแจ้งเอาของให้แม่จะเข้ากันครับ เอา ข้าวโพดเนาะ เอาเท่านี้
เออไอหินปลูกเองอีก
ปลูกเองไปปลูกอยู่ข้างผาอยู่หน้าคุณนะ
เป็นตาแซ่บเนาะ
ครับครับ ไป โพดให้แม่ละบ่ได้หยอกหลานเลย เอ๊ะ บ่ได้หยอกคนหน่อยเลยเอากระลับพอดี
แหละ
ออกจากไอ้นั้นมากกระลับ ครับเดี๋ยวเปลี่ยนของข้าวนึง
มาโทรมาแล้วก็พากันมา
พ่อมา ไอ
โอ้พอ้ตื่นมาหายายเลย
เปิดประตูกับประตื่น
เออ
เดินทางปลอดภัยเด้อ
ขอบใจแม่นะ
โดยโดยขอบใจ
ขอบใจแม่
ขอบใจลูก
ไปเดินทางกัน
มีอัน
เอาแม่เอานอนแล้วบ่ล่ะ
บ่ได้แล้วไม่เอาแต่สลี
เอาแต่สลี
บ้านนั้นโทรมาแล้วก็พากัน
ครับครับครับ
ข้ามมามายาม
ครับ
เลยเลย
ไปบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย <laughs> บอกกี่บอกลูกบ๊ายบายไม่ไม่ไม่ตู้ไม่ตู้ฝากเบียร์ไปให้ประตูอันฝากกู้ทางมัน
คนหน่อยกันรับครับ ฝากเรื่องเบียร์ฝากเรื่องซ่า
ปาตี้ปาตี้
เป็นซ่าเหล้า
อ๋อ
พอดีเลยข้าวจีน้องหงหิวเขาก็จะได้กินแต่ข้าวจีแล้วน้ำทางกันเนาะ
เอาหงว่าจะซื้อไปฝากป้านง
อืม
น้องว่าจะซื้อกะจี้ไปฝากป้านง
จ้ะไปครับ
แต่ว่าอัน
ก็จะเดินทางไปดาด้านเน่าอยู่เนาะ
จ้ะ โทรหาไม่ให้เอาพัดบ่รับ
ทางไปดากัน
เห็นพันโทรมาก็เลยโทรกลับ
จ้ะ มุ่งหน้าสู่ ด่านท่านาแล้ง
ทางมาทางแคมของ
จ้ะ
ครั้งแรกที่เจ้าของขับรถมาเองแต่
แม่นแล้ว
ขี่รถขี่เออขี่รถอันนะขับกับพามาทางนี้หน่อยเนาะ
แม่น
เป็นจังไดไอ้ความรู้สึกขับรถอยู่ฝั่งลาว กับฝั่งไทยมันต่างกันหลายบ่
จ้ะ ผ่านตอนแรกก็กังวลคักอยู่ครับ
จ้ะ
กังวลคักอีหลีว่าโอ้แล่น แล่นแล้วมันสิยากเนาะแต่พอมาขับอีหลีแล้วมันก็คนละเลนเนาะคือจั่งนี้คือเบิ่งเราแล่นเราก็แล่นขวาทางซ้ายเขาเจ้าก็มี
จ้ะ
แต่ว่าคันแล่นในในชุมชนอีหลีก็ก็บ่ยากครับ
จ้ะ
เพราะว่าเราก็ระวังแค่มอเตอร์ไซค์น้อย แล้วก็พยายามชิดขวาเขาไว้ เวลารถแล่นสวนกันเนาะ ก็ ง่ายอยู่บ่ยากบ่ยาก
บ่ยาก
ถือว่าง่าย
บ่ยากบ่ง่ายแม่นบ่
จ้ะ บ่บ่แม่นว่าบ่ยากบ่ง่ายก็ถือว่าง่ายแหละ เราแต่แค่เราต้องเพิ่มความระมัดระวังให้หลายขึ้น
จ้ะต้องมีสติตลอดในการขับรถ
จ้ะต้องมีสติ ถ้าว่าผมขับรถจับกล้องจั่งซี้ผมก็บ่ได้ขับเร็วเนาะก็อยู่หว่างสามสิบสี่สิบ
แต่ว่าอยู่ในตัวเมืองไอ้หิมบ่กล้าจับกล้องเลย
แม่น
ให้เราคงจับเพราะว่าต้องได้ขับรถแบบตั้งสติประคักคนแหละ
ถ้าบ่ติดไฟแดงหรือว่า
จ้ะ
อั่น รถเคลื่อนค่อยค่อยค่อยสิได้จับเนาะ
ทาง เราจะบ่ได้แวะกินข้าวทางฝั่งลาวเนาะเพราะว่า ฟ้าวเนาะมันสิค่ำก่อนตอนนี้ก็
จ้ะ
บ่ายโมงจะบ่ายสองเพราะด้านนี้ แปะบ่ายสอง
อืม
อาจจะซื้อของเล็กๆน้อยๆไป ฝากทางนั้นซื้อของแวะซื้อของมาพี่ก็ซื้อของไปฝากพี่แล้วก็ไปเพิ่นก็ซื้อของทางนี้ไปฝากทางนั้นคือกัน
จ้ะ จ้ะ
เบิ่งน้องไอรินนอนหลับ
ไปเดี๋ยวไปพ้อกันอยู่หน้าด่านครับผม
จ้ะ ไปพ้อกันอยู่หน้าด่านอีกเทื่อนึงนะแต่ว่า ก็ตื่นเต้นอีกเทื่อนึงว่าที่กลับมันต้องได้เฮ็ดอีหยังอีก <laughs> จ้ะเพราะว่าเทื่อแรก
จ้ะตรวจเอกสาร มีปัญหาหยังอีกบ่
จ้ะ ได้พ้อกันอยู่หน้าด่านอีกเทื่อนึง
ห้าร้อยเมตร เลี้ยวขวา
อ่าครับใกล้ฮอดหน้าด่านแล้วอึ๊บ ขับรถมา ปวดแอว <laughs> อันอึบเนี่ย
ว่าปวดดากเก่งเลย
ใกล้ถึงหน้าด่านแล้วนี่ครับขวามือสิฮอดนี่แหละ
สิบ่ายสองพอดี
อืมลองเบิ่งว่าเราจะออกจากด่านน่าจะบ่ายสองครึ่งเนาะ
จ้ะ
ตีไว้บ่ายสองครึ่งว่าจะ แล้วจักโมง
อีกสี่ร้อยเมตร เลี้ยวขวา
อันนี้โรงแรมมั้ง
โรงแรม
โรงแรมใหญ่ตัวนี้
ใหญ่เพราะว่าโรงแรมใกล้ คิดว่าใกล้หน้าด้านกับแม่นเพื่อจะพักกับพักได้นะ
จ้ะ
อเมซอนอเมซอนไม่เปิดใหม่หรือว่าที่เขาเคยมานั่ง
อันเปิดไหมเขาเปิดเข้านั่งอยู่ทางในพุ่น
เปิดใหม่เนาะ มานั่งทางไหน มานั่งท่ารถเนาะ
เด้อแม่นแล้วไปเข้าไปกัน
เลี้ยวขวา
มาหน้าด้านนะ
อ่ะครับนี่ด่านท่าหน้าแล้งก็จะอยู่ฝั่งลาวเนาะ แล้วเลย
อีกห้าร้อยเมตร จุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
มองนี่ก็เลยบ่ได้ขายของ
โอ้เนี่ยคือถ้ามันล่างเลยตัวนี้เขาจะเข้าไปเฮ็ดให้มันแล้ว
อ๋อ
มันเป็นหม่องเอียง สิเฮ็ดเป็นหม่องเกียรติเว้หม่องอันนั้นเด้
จริงเฮ็ดแต่มอง
หม่องของปลอดภาษีบ่
ไอ้จริงเฮ็ดมองขายของดีนะเนาะ
อืม ไปน้องไอรินเตือนแล้วครับเราจะลองไปซื้อของฝากก่อนนะจะไม่ได้เอากล้องไปถ่ายเพราะว่าแบตจะใกล้สิเบิดละ
เหรอ
แบตใกล้เบิดทุกก้อนเลยครับ
ไปซื้อของก่อนแล้วก็ซึ่งจะเอาของมาสลดป้าป้า
นี่อันกระชาร์จแบตไว้
ป้าป้า
เตรียมเอกสารเรียบร้อยรอทำเอกสารรถข้ามด่านแต่ไปซื้อของก่อนครับนะมาหาพ่อมาพ่ออุ้ม
ป้าป้า
นอนอิ่มแล้วเนาะยี่สิบกว่านาที อ่า
นี่เฮาไปมองให้ว่า ตำรวจกวดคนเข้าออกเมืองแล้วแล้ววันนี้เฮาก็ยังรถเนาะ
เสร็จแล้วลูกเสร็จแล้ว จ้ะ
นี่ไปเสียอีกมองหนึง
ร้อนจังเลย
<laughs> อ่าเบิ่งนำกันอ่ะโอ
บ่ยากเนาะไม่หัก้มาหาหมดก็บ่ยากเนาะง่ายเยอะ
โอ้ยคนน้อยหาว ไปวันนี้เฮาก็จะไปรอป้าฟ้าลงไป
จ่าย
จ่ายค่ะรถคนแล้วแล้วยังรถ
จ่ายค่ารถ จ้ะ
อ่ะ
ไปครับเสร็จเรียบร้อยแล้วไอรินได้กลับไทยแล้วจ้า
เล่นกับไอแล้วจ้า
ไปเด้อไอรินกลับไทยแล้วเด้อไปฝั่งไทยแล้ว
มา มามากับพ่อกับแม่เด้อกับไทยแล้วเด้
อืม
อ มีต้องใส่เข็มขัด
ฝั่งลาวไว้เจอกันใหม่เด้
มีใส่เข็มขัดก่อน
อ
มีลงไปมีมีไม่ได้ใส่เข็มขัด มาถ้าแบบมีใส่เข็มขัดก่อน จ้าพัดจีนอนนี่บ่
อืม
นี่นี่มามีเอาเนี่ยพี่มีให้แป๊บนึงลูกมีใส่เข็มขัดก่อน
ไปครับไฟเขียวเอาเข้าไปเลย
จ้าไม่มีใส่เข็มขัดก่อนลูก
ขามเลนเอ้าไฟสีพอดี ขามเลนพอดีเยอะสลับเลนขามเลนฝั่งไทยเนาะครับ
มาลูก โอ้ยจะกินนมอีกแล้ว
ทางขึ้น
น่ะจะกินนมอีกแล้ว
สะพานไทยลาว หนองคาย ท่านาแล้งตรงนี้เนาะด่านท่านาแล้ง
ทำบ่ายสองเวลาเก้าอีกแล้ว
ขามไปสองเวลาก็ตอนไปเข้ามา ขามไปฟังไทยเขาก็ไปกินข้าวเนาะ
อ่ะ
เดินทางกันครับผม เจอกันที่ฝั่งไทย
ที่รถนอนหลับดีนะลูก ตื่นแป๊บเดียวแล้วก็สินอนอีก
อย่าเพิ่งนอนเด้อเพราะว่าแม่จะได้ลงไปเฮ็ดเป็นเอกสารอยู่
อันนี้แม่ต้องได้เขียนเลยลูกเขียนข้าวเลยวันนี้เขียนข้าวเพชรไทย
จ้ะ ปล่อยได้เขียนให้แม่อยู่
แม่สิได้เขียน
อืม
นี่โทรศัพท์พี่ใส่ละ
โอ้น้ำโขงขึ้นครับ
แล้วลง
ถึงฝั่งไทยแล้วอาจจะจอดเปลี่ยนซิมก่อนเด้ ครับเปลี่ยนซิมโทรศัพท์ก่อนเพราะว่าหอดฟังไทยแล้ว
ซิมอันนี้เอาไว้ก่อนก็ได้เพราะว่าเพื่อเขามา รอบหน้าเขาก็เอานี่เสียบใส่เลยมีเงินอยู่นี่
จ้ะ
เขาก็เติมบัตรใส่ไว้
มันบ่ทันได้ตัดมันบ่
มันบ่ตัด
อ๋อ
เพราะว่ามันมีเงินค้างอยู่นี่อ้ายมีเงินค้างนี่เจ็ดพันกีบเด้
จ้ะ
มันมีเงินค้างในบัตรละเขาไม่ได้โทรเข้าก็มันบ่เป็นหยังอยู่ได้บ่โดนพูดแหละ
ถึงไทยแล้ว
ไทยแล้ว ถึงไทยแล้วโทรศัพท์อีแม่มีเน็ตแต่อีพ่อบ่มีเน็ตมัน
อืม
เอกสาร
หอดฟังไทยเรียบร้อยครับไปลงเป็นเอกสารอีกจักข้าวหนึ่งก่อน คนใหม่ก็อุ้ย
<laughs> ตาฟังตาฟังอ่ะ
<laughs> ยิ้มเลย เฮ้ยขันเขียวคนเด้อ
นั่น
ไปลงเป็นเอกสารจะข้าวครับ
มาดอกไปเอกสารกันนะลูก
เอกสารคนเอกสารรถ เหมือนเดิม ครับเอกสารเรียบร้อยละซิมกับเปลี่ยนใส่เคลื่อนละ
บ๊ายบาย
เปลี่ยนซิมใส่เคลื่อน
ฮอดหน้าด้านฟังฮอดหน้าด้านฟังไทยแล้ว
เอกสารรถก็เอ็ดแล้วแต่ตรวจภาษีออก
<laughs> ฮอดฟังไทยเฮ็ดเอกสารเรียบร้อยแล้ว
ง่ายปะ
ง่ายมาฮอดแล้วก็อายก็เฮ็ดบัตรออนไลน์เลย
เริ่มเนาะครับเริ่มลงเอกสารนั่นที่แดกตั้งแต่ที่แรก
แล้วก็ ของน้องหง ของน้องไอรินกับไอหิมให้มาแล้วก็มาแค่สแกนใบหน้าแล้วก็มานั่นซื่อๆเนาะอายของอาย
เริ่มลงแต่ที่แรกเนาะ จ้ะ
น้องหงกับบ่ได้เขียนคือแต่เก่าแล้วเนาะไอหิมลงอยู่อันออนไลน์ให้
อืมใช้เวลาสองหม่องบ่ถึงไอ้นั่นเนาะ
จ้ะ จ้ะ
เออพอถึงจะเห็นบ่ถึงครึ่งชั่วโมงแล้วไป
เพราะว่า
สองหม่องอ่ะ
จ้ะสองโมงพอครึ่งชั่วโมงเพราะฟังลาวก็ง่ายเนาะค่ะกับ ฟังไทยก็ง่ายฟังไทยให้ง่าย
นี่อยากได้ครับ ขาเขาที่แรกซื่อ
จ้ะ ยากแต่ขาเข้าเพราะว่ารถไปเทื่อแรก
ๆอ่ะนะครับถึงไทยปลอดภัยละแล้ว
ถึงไทยปลอดภัยแล้วเดี๋ยวจะขี่รถค่อยๆไปบัดนี้ค่อยๆแบบมาบ้านจะพักกินข้าวก่อนเนาะเอ้า
เอ้า
สั้นขนเหี่ยว
ไปเดี๋ยวไปพบกันคลิปหน้าพี่นาครับผม
จ้า สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายมือน้องหงบอกนั่นเลย
บ๊ายบาย สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ออกด่านน้องคายแล้ว
บ๊ายบายนะลูกสาวก็บ๊ายบาย
รถไฟมาแล้วไอรินดูรถไฟลูก
รถไฟลูกรถไฟทางนี้ ไปดิจ้า นี่ลูก
รถไฟ สีตู้สีโบกี้
นี่รถไฟ
รถไฟสั่น ไปแล้วฮอดลานแล้วครับผม เดินทางถึงลานโดย ความปลอดภัยเนาะ กำลังแต่งของลง ขอบคุณทุกคำห่วงใยเนาะครับผม ถึงร้านแล้วเดี๋ยวขอตัวเก็บของลงก่อน ขอเล่นอยู่กับยายไปอยู่กับยายอยู่ในเฮือนแล้วครับ เดี๋ยวเก็บของลงจากหลังรถกันครับ